สำบายดีพี่น้อง มาเบิ่งสิเฮ็ดหยังกิน มาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ บ่าวเอลาวสิเฮ็ดหยัง เต้นเต้น มีหม้อ มีขวดน้ำเนาะ ขวดน้ำ เอาน้ำใส่พร้อมเลยพี่น้องค่ะ เฮ็ดแนวใดนะ เฮ็ดหยังอะนะ หั่น โอ้ โอ้ หนูเลยพี่น้องเอ้ย หั่น หนูอบ หนูอบโอ่ง <laughs> หนูอบหยังอันนี้ <laughs> เบิ่งบ่าวเอลาวเฮ็ด โอ้ย เจ้าก็ซ่างเฮ็ดเนาะเฮ้ย เอา ได้บ่ละบัดนี้ เอาหยังปิดบัดนี้ บ่มีหยังปิดบัดนี้ ปี๊บก็บ่มี อย่าว่าได้ใส่หม้อนึ่งข้อยน่ะ ว้า หม้อนึ่งข้อยนี่จ้ะ ตาดำ ใส่หม้อนึ่งเด้อพี่น้องเอ้ย บ่แม่นอบปี๊บ อันนี้อบหม้อนึ่ง อันนี้ <laughs> หนูอบหม้อนึ่ง พี่น้องเคยเห็นบ่ โธ่ๆ ตาเอลาวเฮ็ดแล้ว เอา ถ้ามาเบิ่งกันว่ามันสุกแล้วมันสิเป็นจั่งใด ตาเออยากกินอบกับเออยากกินไก่ อยากกินหนูอบ อบปี๊บ อันนี้อบหม้อนึ่งเด้อจ้ะ ถ้ามาเบิ่งออกมามันสิเป็นแบบใด
แอวกินน้อง ก็แอวกินน้อง แอวกินน้อง แอวกินน้อง บ่
อบหนูลูกชายหามา อบแล้วแล้วก็มานอนเล่นอยู่กับลูกชายนะพี่น้อง บ่นะ มันว่ารำคาญเนี่ย เหม็นหนวดเนี่ยนะ <laughs> เอาเหม็นหนวดนะเอ้ย เหม็นหนวดนะเอ้ย ไม่อยากอยู่ได้ เออ นอนเลย นอนเลย
ตึงกะตึงกะตึงตึงกะตึงตึง นั่งเด้อ
บ่ ไม่ละ ไหน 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 ใครว่า ไอ้แมวใครว่า โม อีโบขโมยไข่อีเดียว อีโบขโมย อีโบขโมย ใส่ดูดิ อีโบขโมยไข่อีเดียว อีเดียวหายแล้วนั่นน่ะ
ขโมยเลย ไปเร็ว
อีเดียวหาย อีโบขโมยไข่บ่เดียว ฮะ อีโบขโมยไข่บ่ล่ะ โอ้ย โบนี่ ชั่วขโมยไข่น้อง